สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตังค์คนรักเกษตรเด้อค่ะ มื้อนี้หนูก็สิพาทุกคนนะคะมาเบิ่งข้าวนาหยอดเด้อจ้า จานสิบหกรู หลังจากที่ได้เฮ็ดคลิปไปเด้อค่ะ ตอนนี้ข้าวของสตังค์กะครบสิบมื้อแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสตังค์นี่ก็สิพาไปเบิ่งข้าวที่หยอดได้ครบสิบมื้อเด้อค่ะ กะตัวนี้ก็เป็นมุมด้านสูงเด้อค่ะ ข้าวก็เริ่มขึ้นหลายแล้วเด้อจ้า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแถวข้าวเด้อจ้า เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันใกล้ๆเลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นข้าวที่ขึ้นมาเด้อจ้า อันนี้เขาขึ้นในน้ำ ก็สิเบิ่งบางบางแหน่เด้อจ้า ให้พี่น้องช่วยเบิ่งเด้อจ้าว่ามันขึ้นบางหรือว่าหนา แต่ว่าพ่อกับลุงนี่คิดว่ามันขึ้นพอดีแล้วเด้อจ้า ถ้าไผคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้จ้า อันนี้ก็เป็นข้าวที่เขาขึ้นต้นก็ยังบ่สูงแรงเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่งขึ้นได้สิบมื้อจ้า ก็เป็นแถว แถวข้าวเขาเด้อค่ะ ก็สิยาว เวลาเขาลงไปเป็นเม็ดเด้อค่ะ เขาก็หยอดไปเป็นแถว เขาทันละแตกกอจ้ะ นี่ค่ะ มองมุมบนก็สิเห็นเป็นแถวยาวเรียงไปเลยเด้อจ้ะ ตามรอยหยอดเลยจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ใกล้กันเลยเด้อจ้า ก็สิเห็นข้าวเนี่ยเป็นแถวเลยจ้า ต้นข้าวเขาก็ยังขึ้น ต้นข้าวเขาก็ขึ้นพอดีเด้อจ้า มันบ่ค่อยหนาแรง เห็นแบบนี้อาจสิเห็นเหมือนบางบางเด้อจ้า แต่ว่าเขายังต้นน้อยอยู่ ก็ต้องท่าเบิ่งตอนเขาแตกกอจ้า เพราะว่าปีที่แล้วเด้อจ้า เคยทดลองใช้จานสิบหกรู แล้วลุงกับพ่อเนี่ยบอกว่าจานสิบหกรูเด้อจ้า ได้ผลผลิตหลายที่สุดแล้ว ปีนี้ก็เลยมาหยอดเป็นจานสิบหกรูจ้ะ ระยะห่างของแถวนะคะก็สิประมาณคืบหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้นข้าวนะคะที่เกิดนะคะก็สูงได้ที่แล้วจ้ะ นี่ก็เป็นแถวข้าวเด้อจ้ะ ก็ขึ้นงามค่ะ ก็สิขึ้นเรียงแถวกันจั่งซี้เด้อค่ะ ก็อาจสิมีต้นตายแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าถูกแมงค่ะมากัดกิน ต้น ต้นข้าวสิบมื้อเด้อจ้ะ ก็สิสูงประมาณคืบหนึ่งจ้ะ พอดีวัดได้นะคะ ถ้าเบิ่งไกลไกลจ้ะ ก็สิเห็นข้าวนี่มันขึ้นบางบางเด้อจ้า เบิ่งสูงสูงเนี่ยสิเห็นข้าวขึ้นบางค่ะ ก็สิเบิ่งบางบางแหน่ แต่พอลองมาเบิ่งใกล้ใกล้อีกเนี่ย ก็สิเริ่ม ก็สิเริ่มเห็นหนาขึ้นจ้ะ เพราะว่าใบเขาเขียว ก็สิมองเห็นหนาขึ้นจ้ะ ก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้ามาเบิ่งใกล้ใกล้ก็สิเห็นหนา เขาก็สิขึ้นแถวงามจั่งซี้เลยเด้อค่ะ แถวตรงยาวไปตามทางที่หยอดเลยจ้ะ จานสิบหกรู ก็ให้ทุกคนนะคะลองเบิ่งว่าเนี่ยมันแถวแต่ละแถวเนี่ยมันขึ้นหนาแรงบ่ แต่ว่าก็คิดว่าพอดีแล้วนะคะ ก็ให้ลองคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นมาเบิ่งจ้ะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากเด้อจ้ะ มาถ่ายอัปเดตข้าวที่หยอดไปเด้อจ้า ข้าวนาหยอดสิบหกรูจ้ะ ถ้าหากว่าไผสิอยากเอาไปหยอด อาจ คลิปนี้อาจสิเป็นแนวทางความรู้กับไผที่อยากที่สิลองหยอดข้าวได้เด้อจ้า ก็คลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กเล็กน้อยน้อยเด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณที่เบิ่งคลิปนี้จนจบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย